คือสาวออมสุชานะคะ ซึ่งล่าสุดเขาบอกว่าไปนัดเจอหนุ่มกอล์ฟ
คุณไม้ โอ้พิชยะ
หนุ่มกอล์ฟนะคะที่นิวนิวยอร์กนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
นะคะ ค่ะ แอบป่วยเบาๆเนาะ
เสียงเปลี่ยน
ค่ะทำงานเยอะน้องออมป่วยบ่อยมากเลย
<laughs> อืมอันนี้เหมือนเป็นหวัดอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนอากาศก็คงแบบเปลี่ยนแปลงเห็นหลายคนเป็นหวัดเยอะเหมือนกัน
ทำงานเยอะด้วยแหละได้พักบ้างยังคะเนี่ย
ก็ก็ก็มีพักบ้างนะคะแต่ว่าสงสัยแบบว่าเหมือนไปเจอฝุ่นใน location ที่เราแบบว่าไปถ่ายหรืออะไรอย่างนี้เนอะ
เมื่อไหร่จะไปกับไม้อีกไปเมืองจีนนะ
เออ
มีแผนไหมไปเมืองนอก
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะยังยังไม่มีเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าด้วยงานก็ทำงานทุกวัน
เมืองไทยเนาะเยอะอยู่
ใช่ด้วยแล้วก็ได้อืมคิวไม้ด้วยแหละ
ไม้ก็คิวทองเนาะ
คิวไม้ด้วยแหละค่ะก็ตอนนี้ทำทำงานที่นี่ให้ดีก่อนปีใหม่อ่ะออมจะอยู่นิวยอร์กสิ
นิวยอร์กไปทำอะไรเอ่ยคะ
ไปเที่ยวกับน้องสาวค่ะก็
อืม กี่วัน
ประมาณสอง week ค่ะแล้วก็อาจจะนัดเจอเพื่อนที่นู่น
เออ
เหมือนว่าชายกอล์ฟจะไปจะนัดเจอกันที่นู่น
คุณพิชยะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นอยู่นะ
อยู่ญี่ปุ่นกลับมานางบินต่อไปซานฟรานนิวยอร์ก
เออ
เออนะ
สรุปไม่ทำงานแล้ว
เออนั่นน่ะสิเที่ยวอย่างเดียว
เออไปนิวยอร์กแล้วมีหนุ่มไปด้วยป่ะคะเนี่ยอ๋อมีกอล์ฟพิชยะไง
ไปเจอพิชยะที่นู่น
แค่นั้นเองอ่ะหนุ่มตัวจริงอะค่ะปีใหม่แล้วมีหรือยังคะเนี่ย
ค่ะ โอ้ย
เกี่ยวไหมเนี่ยปีใหม่แล้วมีหรือยัง
เราถือโอกาสขอพรเลยได้ไหม ตอนนี้ขอพรปีใหม่เลยได้ไหมว่า
ก็ฝากจากพี่อะเหรอ
<laughs> ขอด้วยกันเลยดีกว่ามาเออพี่แจ๊คก็ยังไงล่ะปีใหม่
ปีใหม่ก็ไม่มีแฟนไงก็ทำงาน
เราไปเที่ยวไหน
ปีใหม่ทำงานกรุงเทพมีงาน
โอ้ย
ดูดีไหมมีงานไม่ได้ไปเลยไม่
โอ้ย
ไม่ได้เที่ยวหลายปีแล้ว
อืมขอให้มีหนุ่มนะคะปีหน้า
อืม เฮ้ยเอารวยดีกว่า อุ้งอิงอุ้งอิง
อืม ค่ะนะคะ ขอให้มีหนุ่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อก็โดนด่าจังเลยคราวนี้
นี่สรุปว่าใครสัมภาษณ์ใคร
รู้จักกันไงก็เลยถามกันไป
อ๋อ